สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีมีคนถามคำว่านะครับ go to market strategy เนี่ยนะฮะหรือบางคนอาจจะเรียกว่า GTM เนี่ยนะฮะ มันคืออะไรนะครับ มันคือ กลยุทธ์แบบไหนหรอใช่ไหมครับ มันคล้ายกับตัว marketing strategy ไหมอะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในถ้าว่าด้วยกันโดยหลักการเลยเนี่ยนะครับมันก็มีความคล้ายคลึงกับตัว Marketing Strategy พอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่าเวลาพูดว่า go to market ก็คือการเข้าสู่ตลาดใช่ไหมฮะแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อคุณเข้าสู่ตลาดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องย่อมมีเรื่องของกลยุทธ์การตลาดเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาอธิบายกันแบบง่ายๆแล้วกันนะครับว่าตัว go to market strategy เนี่ยมันมักจะประกอบด้วยเนื้อหาอะไรบ้าง และถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับเรื่องนี้สำคัญอย่างไร มันจะไปช่วยธุรกิจของคุณอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ เราต้องบอกก่อนจุดเริ่มต้นนะครับตัว go to market เนี่ยนะฮะ มันก็คือบอกแล้วมันคือเข้าสู่ตลาดใช่ไหม go to ก็คือเข้าไปในตลาดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วไอ้เข้าสู่ตลาดที่ว่าเนี่ยมันเข้าเพราะอะไรยังไงใช่ไหมฮะมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากกรณีที่ 1 ธุรกิจเพิ่งเปิดใช่ไหมฮะพอธุรกิจเปิดปุ๊บเราก็ต้องมีการเข้าใจกันก่อนว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับเรามีสินค้าผลิตภัณฑ์เราจะเข้าไปสู่ในตลาดไหนใช่ไหมฮะหรือหากวันนี้ธุรกิจทำอยู่อยากจะออกสินค้าใหม่สินค้าใหม่ที่ว่าจะเข้าไปลงในตลาดไหนใช่ไหมฮะจะจับตลาดเดิมไหมหรือ จะจับตลาดที่มันต่างไปจากเดิมใช่ไหมครับหรือบางครั้งมันก็เป็นธุรกิจที่อยากจะขยายตลาดใช่ไหมเช่นขยายสาขานะครับหรือไปเปิดตลาดใหม่ในภูมิภาคอื่นอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นแหละฮะมันคือเมื่อเรามีการเปลี่ยนนะฮะก็เรียกว่าเปลี่ยนตลาดที่ตัวเองกำลังทำอยู่ซึ่งมันเปลี่ยนคือแบบบางทีคือเพิ่มนะฮะหรือย้ายแล้วก็ว่าไปเป็นต้นนะครับมันก็เริ่มต้องมีการออกแบบกลยุทธ์ใช่ไหมฮะออกแบบกลยุทธ์ก่อนว่าเฮ้ยแล้วเราจะเข้าไปในตลาดใหม่ที่ว่านี้ได้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะมี part คล้ายๆกับตัว marketing strategy อะนะว่าง่ายๆนะครับมันก็จะมีการคุยแบบว่าหนึ่งนะครับเฮ้ย ทำไมเราถึงต้องนะฮะมันอาจจะเริ่มต้นอย่างนี้เลยได้ว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องมีการขยายนะฮะการขยายหรือเปลี่ยนหรือนะครับเพิ่มนะครับตลาดเข้ามาเป็นเหมือนจุดตั้งต้นก่อนเลยนะเพราะว่าเราต้องถามก่อนว่าเอ๊ะเราทำไมเราต้องไปสู่ market ใหม่เพราะอะไรใช่ไหมครับจากนั้นก็ถามต่อว่าโอเคแล้วเมื่อเราต้องจำเป็นต้องย้ายไปสู่ตลาดใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะต้องมีนะครับมันต้องมีการเลือกก่อนว่าแล้วไอ้ตลาดที่ว่าเนี่ยคือตลาดไหนใช่ไหมฮะตลาดที่ว่าเราจะไปสู่ตลาดไหนนะครับเราจะไปสู่ตลาดพรีเมียมเราจะไปสู่ตลาด budget เราจะไปสู่ตลาด local ตลาด international เราจะไปตลาดประเทศนั้นจังหวัดนี้อะไรก็ว่าไปเป็นต้นพวกนี้ก็จะเป็นการระบุไปแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการทำสิ่งที่เรียกว่า market analysis ใช่ไหมฮะ market analysis ก็คือการวิเคราะห์ตลาดนั่นแหละว่าในตลาดที่ว่าเนี่ยนะครับตลาดเป็นอย่างไรคู่แข่งเป็นอย่างไร กลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกนะฮะหรือกลุ่มเป้าหมายในตลาดเนี่ยนะครับบางทีมันมีกี่ segment อะไรบ้างซึ่งตรงนี้มันจะมีความละเอียดแล้วเพราะว่า ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราผมยกตัวอย่างเช่นเรากำลังเข้าสู่ตลาดนะเราเข้าสู่ตลาดสมมุติตลาดร้านอาหารที่แถวบรรทัดทองแล้วกันอยู่ใกล้ๆออฟฟิศผมนะฮะเราเข้าสู่ไปตลาดตรงนั้นเป็นต้นตลาดเนี่ยนะครับ ร้านกินดื่มนะฮะจริงๆต้องบอกว่ากินอย่างเดียวก็เพราะว่าทางนั้นไม่ได้ขายแอลกอฮอล์อะไรนะฮะโอเคตลาดร้านกินนะครับร้านอาหารในย่านบรรทัดทองเนอะนะครับแล้วบอกว่าตลาดเนี้ยนะครับก็วิเคราะห์ต่อว่าตลาดนี้เนี่ยมีกี่ segment ก็คือหมายว่าลูกค้ามันมีกี่กลุ่มมีอะไรบ้างมี segment แบบไหนบ้างตึ๊ดๆๆว่าไปใช่ไหมครับแล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อเข้าสู่ตลาดนี้เนี่ยเราน่าจะจับ segment นี้เช่นเราจับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มากินเพราะว่าต้องการ เป็นเหมือน been there done that เหมือนว่าโอเคเราได้มาแหล่งท่องเที่ยวนะครับหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศไทยตอนนี้หรือกรุงเทพตอนนี้ก็คือตลาดย่านบรรทัดทองเป็นต้นใช่ไหมครับหรืออีกมุมหนึ่งเราบอกว่าเฮ้ยไม่เราจับตลาดนะครับเราจับ segment ของ segment ที่ชื่อว่ากลุ่มคนที่เป็น นักศึกษานะครับนิสิตนักศึกษาที่นะครับมากินช่วงตอนเย็นอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ๆหอนะครับมันอยู่ใกล้พื้นที่ที่แบบว่าเขาพักนะครับนะซึ่งมันก็อาจจะมองอย่างก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการดู segment แล้วว่าเราจะเอา segment ไหนซึ่งตรงนี้ก็มีการวิเคราะห์ต่ออีกครับว่า segment นั้นนะครับคู่แข่งเยอะไหมนะครับ segment นั้นมี persona เป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าใครไม่คุ้นๆ persona ง่ายๆครับก็คือเหมือนการอธิบาย รับภาพของตัว segment นะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นแหละนะครับออกมาเป็นรูปบุคคลนั่นแหละเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเช่นเขามีพฤติกรรมอย่างไรเขามีนิสัยอย่างไรเขามีกำลังซื้อเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปเป็นต้นใช่ไหมครับซึ่งพอมันทำให้เราเข้าใจนะครับว่าเราเลือกนะเราเลือกว่าเราจะเข้าไปตลาดนี้โดยจับ segment นี้นะครับเราก็เป็น segment นี้นะครับเนี่ยมันจะเริ่มมีความชัดเจนแล้ว เขาจะหาต่อว่าแล้วถ้าจะเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะครับเราเข้าไปด้วยนะครับเราเข้าไปด้วยไอ้ marketing ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราพูดง่ายๆก็คือตัว 4P เราเนี่ยแหละนะครับ เราเข้าไปด้วย product อะไร เราเข้าไปด้วย product อะไร product ของเราคืออะไรใช่ไหมครับเรา product ของเราจะวาง positioning เป็นอย่างไรนะครับวาง positioning เป็นอย่างไรเราวางจุดขายอย่างไรเป็นต้นนะครับจุดขายของเราคืออะไรมันจะชนะคู่แข่งได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรนะครับมันคือเหมือนการหาพื้นที่ในตลาดได้แหละว่าเอ้ยแล้วฉันเข้าไปฉันเข้าไปยังไงแล้วฉันจะเข้าไปด้วยสินค้าอะไรใช่ไหมฮะ แล้วนอกจากนั้นคือก็ดูอีกว่าแล้วเข้าไปที่ว่าเนี่ยเราจะวางตัวเองเนี่ยในเรื่องของ pricing นะครับก็คือตัวด้านราคาเนี่ยนะฮะเราจะวางราคาไว้อยู่ตรงไหนนะครับวางอยู่ตรงไหนของตลาดเนี่ยนะครับคือไม่ใช่แค่ราคาของตัวเราอย่างเดียวคือเทียบกับในตลาดด้วยนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราเข้าไปเนี่ยนะครับกลยุทธ์ของ pricing ของเราเป็นยังไงเช่นเราเข้าไปเริ่มต้นเราจะตั้งไปที่มัน แพงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเห็นนะแล้วเปรียบเทียบกับสินค้าของ Apple ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเนี่ยอย่างตัว Apple Vision Pro เนี่ยคุณเห็นว่าไอ้ go to market เนี่ย go to market ของ Apple เนี่ยนะครับก็คือมาถึงปุ๊บเลยเราเข้าไปลักษณะของการเป็น leader ใช่ไหมเข้าไป leader เข้าเป็นผู้นำในตลาดใช่ไหมครับคือแน่ถึงแม้ว่าเขาจะมาที่หลังแต่เขาบอกว่าผมจะมาเป็นผู้นำตลาดเป็นผู้ที่แบบว่าโอเคแบบอาจจะแบบเหนือคนอื่น เพราะว่าสินค้าเราพรีเมียมกว่าคนอื่น เทคโนโลยีเยอะกว่าคนอื่นนะครับและทำให้เห็นเลยว่านะครับเนี่ยคือสินค้ากลุ่มที่เป็นพรีเมียม พรีเมียมมากๆเป็นต้นแล้วราคาก็แน่นอนราคาพรีเมียมตาม <laughs> ใช่ไหมนะครับนี่คือแบบว่าวิธีการเข้าสู่ตลาดของ Apple ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้ดีก็รู้ว่า Apple ก็ไม่เคยเข้าสู่ตลาดในแบบของการเป็นผู้ตาม หรือไม่เข้าตลาดในมุมมองของการเป็นสินค้า เรียกว่าสินค้าที่ถูกกว่าคนอื่น <laughs> คือเข้าไปแล้วก็เข้าไปสูงกว่าคนอื่นตลอดเวลาใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นคือ go to market ของเขาไงถูกไหมฮะนะครับแล้วพอมันเข้าไปเสร็จปุ๊บปึ้งนะครับแล้วก็ถามต่อว่าแล้วเราจะสื่อสารมันยังไง เราจะใช้ช่องทางอันไหนในการที่จะทำให้ กลุ่มเป้าหมายสามารถที่จะเข้ามาซื้อสินค้าหรือเข้ามารู้จักสินค้าเราได้อะไรเป็นต้นไปตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ communication strategy เรื่องของ placement strategy แบบไป ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ข้างในต่ออีกใช่ไหมครับ คุณจะเห็นว่าด้วยพอเราพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณเห็นว่าจริงๆ go to market strategy เนี่ยมันก็มีความคล้ายๆกับ marketing strategy นะแล้วมันก็คือการบอกก็แหละว่า เมื่อคุณเข้าสู่ตลาดเนี่ยนะฮะคุณมีแผนการอย่างไร คุณมีกลยุทธ์อย่างไรนะครับ เพื่ออะไรถามง่ายๆ ก็คือเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันรอดใช่ไหม <laughs> เข้าไปแล้วมันรอดใช่ไหมเข้าไปแล้ว มันตอบโจทย์ใช่ไหมมันสามารถที่จะอยู่ได้ใช่ไหมเพราะไม่งั้นคือเข้าไปแล้วแบบว่ามันพลาดเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเสียหายกับธุรกิจได้นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว GTM หรือ Go to Market Strategy เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่างที่ทวนบอกนิดนึงก็คือว่ามันเป็นการตอบคำถามสำคัญนะครับว่าเราจะเข้าไปตลาดไหนนะฮะเข้าไปตลาดไหนทำไมถึงเลือกตลาดนี้นะครับและเข้าไปเนี่ยเข้าไปอย่างไรนะครับเข้าไปอย่างไร เข้าไปอยู่ตรงไหนของตลาดนั่นเอง เช่น สินค้าของเราจะอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับตลาดนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่เราลงไปแล้วแบบว่าเฮ้ยอยู่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ลงไปแล้วไปเหยียบเท้าใคร หรือลงไปแล้วแบบว่าไปกระเด้งกระดอนออกมาเพราะว่าสู้คนอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือนะครับถ้าเกิดเข้าไปตั้งราคาที่จะตั้งราคาเราควรอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อที่เฮ้ยมั่นใจว่าเราจะอยู่รอดนะ มั่นใจว่าเราจะแบบว่าขายได้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับนั่นก็คือแบบเป็นคอนเซ็ปต์เร็วๆนะครับแต่ว่าจริงๆ detail มันจะมีอีกเยอะมากแต่ว่า เราเล่าเป็นเกร็ดนี้ก่อน ถามว่าแล้วตรงนี้ถามว่าตัวเจ้าของธุรกิจควรจะทำไหมก็จริงๆก็ควรจะทำครับเวลา เราวางแผนที่จะเปิดตัวสินค้าสักอย่าง หรือทำธุรกิจใหม่ๆใช่ไหมฮะเราต้องถามบอกว่าเฮ้ยเรา เราจะเข้าตลาดไหนอะใช่ไหมฮะนะครับก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครสงสัยเพิ่มเติมอะไรก็อาจจะคอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อจะได้หยิบมาอธิบายเพิ่มเติมต่อแล้วก็เหมือนจะลง detail บางอย่างให้แล้วกันนะครับผมแต่คลิปนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับติดตามกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ